ต้นกำเนิดศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ อี พี สี่ ทำไมต้องสร้างวงจรพลังงานภายในบ้านด้วยธาตุทั้งห้า จากบทความเกี่ยวกับเรื่องต้นกำเนิดศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ที่ผมนำเสนอมา สี่ ตอนก่อนหน้านี้ ที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้าน และภายในห้องนอนแต่ละห้อง แล้วส่งผลต่อสุขภาพและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าจะส่งผลอย่างไร จากที่ผมได้เก็บสถิติมา ยี่สิบ กว่าปีเกี่ยวกับเรื่องการสร้างวงจรพลังงานที่แปรผันกับองศาการไหลเข้าของพลังงาน ที่แตกต่างกันทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา ที่จะต้องใช้การปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่มีวงจรพลังงานทั้งหมด สามร้อยหกสิบ รูปแบบที่แตกต่างกัน โดยเกิดจากการทดลองสังเกตและเก็บสถิติด้วยตัวผมเอง แล้วนำมาใช้ในการปรับพลังงานฮวงจุ้ย โดยจะแบ่งบ้านทั้งหลังออกเป็นทั้งหมด แปด ทิศ และจะต้องแบ่งห้องนอนแต่ละห้องเป็นทั้งหมด แปด ทิศ เพื่อสร้างวงจรพลังงานในกล่องประจุพลังงานทุกๆใบ ที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้นแยกออกจากกัน ซึ่งในแต่ละห้องจะมีตำแหน่ง ที่ต้องการธาตุไม่เหมือนกัน ที่ไม่สามารถท่องจำแล้วนำไปใช้ได้ และไม่สามารถนำธาตุประจำทิศที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิด มาใช้กับฮวงจุ้ยภายในบ้านหรือภายในตัวอาคาร ที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิดได้ เพราะในแต่ละองศาการไหลเข้าของประจุไฟฟ้าในอากาศ ที่ทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลกที่แตกต่างกัน จะเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดประจุไอออนบวก หรือพลังงานที่ส่งผลร้าย และประจุไอออนลบ ที่เป็นพลังงานที่ส่งผลดี ไหลเข้าสู่ภายในตัวอาคารที่ไม่เหมือนกันในแต่ละองศา จึงไม่สามารถท่องจำและนำมาใช้ได้ว่า บ้านหันไปในทิศนี้จะปรับพลังงานฮวงจุ้ยอย่างไร เพราะในหนึ่งทิศจะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า องศา ที่มีค่าพลังงานแตกต่างกันอยู่ถึง สี่สิบห้า รูปแบบ จึงต้องปรับวงจรพลังงานที่แตกต่างกันไปตามองศาการไหลเข้าของพลังงาน ซึ่งเป็นการทดลองและสังเกตด้วยตัวผมมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปี จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหลักพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงคืออะไร และได้เก็บข้อมูลทั้งหมด สามร้อยหกสิบ รูปแบบตั้งแต่ฮวงจุ้ยยุค แปด มาสู่ฮวงจุ้ยยุค เก้า ที่มีพลังงานฮวงจุ้ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ก็เป็นเพียงทฤษฎีที่ผมเก็บสถิติและค้นคว้าด้วยตนเอง และได้คิดค้นเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ เพื่อนำเสนอให้หลายๆท่าน นำไปทดลองปรับใช้พลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่านด้วยตัวท่านเอง เพื่อความกระจ่างในสิ่งที่ผมเก็บสถิติและบันทึกมาตลอด ผมจึงขอนำสิ่งที่ผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องธาตุทั้งห้า ในการปรับพลังงานฮวงจุ้ยไปตั้งคำถามในระบบ เอ ไอ ที่เก็บ Data ข้อมูลต่างๆไว้มากมาย มาประเมินผลเพื่อให้ได้คำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์ ดังต่อไปนี้ คำถามในเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับธาตุทอง เมื่อประจุไฟฟ้าไหลเข้าไปในห้อง และกระทบกับวัสดุที่ทำจากโลหะมันวาว จะส่งผลอย่างไร โลหะมันวาวจะมีบทบาทสำคัญในการกระจายและเหนี่ยวนำประจุ อาจจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้า และอาจจะทำให้เกิดการคายประจุในบางสถานการณ์ เกี่ยวกับธาตุไม้ เมื่อประจุไหลเข้าไปในห้องที่มีวัสดุทำจากไม้ หรือเฟอร์นิเจอร์ไม้ จะส่งผลอย่างไร ห้องที่มีวัสดุที่ทำจากไม้ จะไม่กระจายประจุได้ดีเหมือนกับโลหะ ทำให้ประจุสะสมบนพื้นผิวไม้ และอาจทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต ซึ่งอาจส่งผลให้ฝุ่นเกาะง่าย หรือเกิดแรงดึงดูดไฟฟ้าสถิต เมื่อสัมผัสกับพื้นผิว เกี่ยวกับธาตุน้ำ เมื่อประจุไหลเข้าไปในห้องที่มีน้ำพุหรือภาชนะใส่น้ำ แล้วจะส่งผลอย่างไร น้ำในภาชนะหรือน้ำพุอาจช่วยลดการสะสมไฟฟ้าสถิตในอากาศ ลดโอกาสที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าสถิต ถ้าห้องมีไอน้ำหรือความชื้นสูงมาก อาจทำให้เกิดการนำไฟฟ้าในอากาศเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลต่อระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ น้ำไม่สามารถช่วยดูดซับและกระจายประจุ ลดไฟฟ้าสถิตในห้องได้ แต่ถ้ามีความต่างศักย์สูง อาจทำให้เกิดการคายประจุผ่านน้ำ เกี่ยวกับธาตุดิน เมื่อประจุไฟฟ้าไหลเข้าไปในห้องที่มีวัสดุที่ทำจากดินเผา จะส่งผลอย่างไร หากมีไฟฟ้าสถิตสะสมบนพื้นผิวดินเผา อาจดึงดูดฝุ่นละอองในอากาศ ทำให้พื้นผิวดูสกปรกได้ง่าย อย่างไรก็ตาม ดินเผาไม่มีผลกระทบโดยตรงต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในห้อง เหมือนวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า ดินเผาเป็นฉนวนไฟฟ้า ทำให้ประจุไม่สามารถเคลื่อนที่หรือกระจายตัวได้ดี อาจทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้ โดยเฉพาะถ้าดินเผาแห้ง แต่ถ้ามีความชื้น ดินเผาจะสามารถดูดซับและกระจายประจุออกไปได้ง่ายขึ้น เกี่ยวกับธาตุไฟ เมื่อประจุไหลเข้าไปในห้องที่มีเปลวไฟจะส่งผลอย่างไร ประจุที่ไหลเข้ามาอาจจะรบกวนหรือเปลี่ยนแปลงสมดุลของปฏิกิริยาเผาไหม้ โดยการทำให้เกิดไอออนเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนอัตราการเกิดปฏิกิริยา อย่างไรก็ตามผลกระทบนี้มักเกิดในกรณีที่มีประจุจำนวนมากและมีสนามไฟฟ้าแรงสูง เมื่อประจุไหลเข้าไปในห้องที่มีเปลวไฟ เปลวไฟไม่สามารถดูดซับและกระจายประจุได้ทำให้สนามไฟฟ้าในห้องเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้กระแสอากาศร้อนจากเปลวไฟอาจทำให้ประจุไหลเวียนไปในทิศทางที่แตกต่างกัน หากมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง เปลวไฟอาจจะเอนตัวหรือเกิดการคายประจุที่นำไปสู่ประกายไฟได้ สรุปจากคำถามต่างๆเกี่ยวกับธาตุทั้งห้าที่ผมได้ถามในระบบ เอ ไอ ท่านจะเห็นได้ว่าเมื่อประจุไฟฟ้าในอากาศได้ไหลไปกระทบกับวัสดุที่แตกต่างกัน ก็จะเกิดปฏิกิริยาที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งภายในบ้านทั้งหลัง หรือภายในห้องนอนแต่ละห้องที่เป็นกล่องประจุพลังงาน จะต้องมีการสร้างความสมดุลของประจุภายใน ดังนั้นจากที่ผมได้นำเสนอมาตลอดด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุว่าการสร้างวงจรพลังงานภายในเป็นสิ่งสำคัญอันดับต่อมา เพราะการปรับสมดุลประจุไฟฟ้าในอากาศภายในห้องที่เป็นระบบปิด จะส่งผลต่อสุขภาพและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในนั้น ส่งผลต่อระบบความคิดที่จะก่อเกิดปัญญาในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น หรือทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพสำหรับห้องที่มีประจุบวกอยู่ภายในห้องนั้น จากข้อมูลที่ผมนำเสนอด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุและข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นพลังงานฮวงจุ้ยจึงไม่ใช่ความเชื่อ พลังงานฮวงจุ้ยคือพลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ ที่สามารถนำมาทดลองปรับเปลี่ยนด้วยตนเอง และจะต้องเห็นผลเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนครับ